เนาะเป็นจังไดความรู้สึก
เอ่อสบาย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 
สบายสบาย อัน
ยังไวจึง
เอออันนี้เป็นครั้งแรกของสาวเก้าโมงเนาะที่จะได้ไปล่องสารเนาะทุกคน นี่แหละ นี่แหละคือประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งต้องเจอให้ได้
นี่คือ
ไม่เห็นทางเลย
สบายดี
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อสบายดีกันยามสวยๆเนาะซึ่งมื้อนี้เนาะทุกคนน้องบอมน้องยูพากันเกี่ยมเครื่องเพื่อจะออกเดินทาง
ตอนนี้เนาะทุกคนเฮาก็เตรียมเครื่องแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาสิพากันออกเดินทางกลับลองซานกัน
แม่น
กลับลองซานครั้งนี้เนาะเฮาสิพากันกลับไปงานแต่งเนาะทุกคนงานแต่งของญาติพี่น้องน้องแฝดนี่แหละเนาะ
แม่น
เป็นงานแต่งอ่า ของสะบ่าวลาวสาวม้งเนาะน้องบอม่เนาะ
ของ แม นก็ฝากทุกคนรอติดตามรับชมพร้อมๆกันเด้อทุกคน ซึ่งน้องบอมน้องยูสิพากันเดินทางแล้วก็มื้ออื่นเป็นมื้องานแต่งเนาะทุกคน รอรับชมบรรยากาศงานแต่งอยู่ที่ล่องสานได้เด้อทุกคนว่าสิเป็นจั่งใดเนาะซึ่งเป็นอันนี้เป็นเป็นครั้งแรกของเราเนาะที่จะได้ไปร่วมงานแต่งของสะบ่าวลาวกับสาวม้งเนาะทุกคน
แม่นไปเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปอ่า ออกเดินทางกันก่อนเพราะว่าตอนนี้เรานัดกันไว้อ่าหนึ่งโมงเนาะทุกคนเพื่อสิออกเดินทางกลับลองสานเนาะเราก็สิกลับนำญาติพี่น้องอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นหั้นมาซื้อเครื่องเพื่อสิเตรียมอ่าเฮ็ดงานแต่งเลยเนาะอ่านัดกันอยู่โรงหมอเนาะทุกคนเอ้ยบ่แม่นนัดกันอยู่
แม่น แม่น นัดกันอยู่แถ
หน้าแถวๆอ่าโรงหมอ
แถวโรงหมอ โรงหมอร้อยห้าสิบเตียงเนาะทุกคน
แม่นเพราะว่าเราต้องไปเจอกันอยู่บนนั้นแล้วก็จึงพากันออกเดินทางเนาะทุกคนไปเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการกลับลองสานนำน้องบอมน้องยูเด้อ
แม่น แล้วก็สิพาเออแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศการเดินทางระหว่างเวียงจันทน์ไปหาลงสารให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าสิมีหยังให้ตื่นเต้นตื่นใจบ่ทุกคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือขุมเนาะ
อืม
<laughs> ตื่นเต้นเนาะเวลาตนขุมเพิ่นได้ตื่นตกใจตลอด <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันเลยเนาะ
โอ้โห อืม ตอนนี้ก็คือเราก็สิออกเดินทางแล้วทุกคนให้ไอ้เขยไปส่งเนาะตอนแรกคิดว่าอันไอ้จันบ่มาเนาะทุกคนแล้วเราก็พากันว่า อันจะเอารถจักรแล้วก็เที่ยวไปส่งกันเอาเนาะแล้วพอดีอันเพิ่นเลิกเวียกมาแล้วเพิ่นสิไปส่งนี่ สิเอาซาเล้งคู่หูคู่ใจเนาะไปส่งเที่ยวทั่วนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็กลับบ้าน <laughs> ตอนนี้เบิ่ง ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็สิออกเดินทางกันไปเลยเนาะ
บอกว่าเข้าห้องสิบห้ามั้ง เรียบแขมหัว
อ้าวเงียบห้องหม้อดิ
เรียบหัวหัว
อันนี้ดิ อันนี้สิบสอง อ้าว เขาจะเข้าไปทางเดินแท้ อันนี้ก็เรียบแคบหัว สิบสองค่ะว่าเขาสิบห้านี่ยัง แต่ว่าแต่ว่าอันเฮ็ดอันนะเขาเข้าไปเบิ่งอันรูปยุโรอะนะเส้นทางมันไม่ได้เป็นอย่างที่ใด เข้าห้องสิบสองนี่อันนั้นบ่สอดกันได้บ่
ได้ได้ไปอีก
โอ้โอ้โอ้
ฮอดจุดหมายเลย
ฮอดจุดหมายแล้ว นี่ติหอมตัวนี้ติ
ยังดี
นี่เลยติบ่
โอ้
นี่
โทรหามันก่อน
จี้อยู่ โอ้ตายร้อนมากเลยทุกคน เบิ่งสิเห็นบ่ อืมบ่เห็น นี่ทุกคนมาผิดหรือว่ามาถูกถูกก่อน
ฮัลโหล
ฮอดแล้วออกมาเบิ่งดูว่าห้องแถวบ่
ที่บ่ อ๋อเออเห็นเห็นเห็น
เห็นบ่เฮาคือบ่เห็น
เด็ก ทางหน้านี่
เออไปทางหน้าอีกไปขึ้น เอาไม่นะ <laughs> อืมทุกคนในที่สุดก็ฮอดละ ทุกคนตอนนี้น้องยูก็มาฮอดจุดที่เรานัดพบกันแล้วเนาะและตอนนี้ก็สิพากันไปเบิ่งว่ามีไผแด่สิกลับนำกันในการกลับเมือลองสารครั้งนี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะทุกคนตอนนี้ก็คือคนรวมตัวกันอยู่ข้างในห้องนี้เนาะ มื้อนี้เรามีสร้างเลยเนาะทุกคนป้าสาวๆก็เตรียมตัวกันจัดหนักจัดเต็มเลยเนาะเพื่องานแต่งครั้งนี้เนาะทุกคนอืม อันนี้ก็คือทีมงานที่เราจะพากันกลับลองสารในมื้อนี้เลยเนาะก็สิมีอยู่อ่า ห้าคนเนาะทุกคนแล้วก็อีกอีกอ่าเพิ่นยังไปซื้อเครื่องอีก อันนี้เฉพาะห้าคนอยู่นี่เท่านั้น <laughs> นี่ตอนนี้เราก็สิหากันเฮ็ดเล็บก่อนเนาะ
เดี๋ยวกูถ่ายรูปนะมือ
ล่าสุดทุกคน เสริมสวยอยู่นี่แหละ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปดอกมื้อนี้
เรียนกันดีเสริมแล้วแล้วอย่างอีกผู้หนึงผู้หนึงแล้วอย่างอีกผู้หนึง
บ่เจ็บทีมัน
อืมอืม เล็บเล็บหนังอันยากอยู่ดอก
มันไม่ยากมันต้องตัดหนังออกแต่ว่า
มือหยาบ
มันไม่ทันแล้ว
เครื่องนี่แหละ
นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็สิได้กลับแล้วเด้อเนาะรถก็มาฮอดแล้วนี่ อันนี้ก็คือเครื่องที่เราซื้อไปเพื่อจะไปจัดในงานแต่งเนาะ <laughs> นี่ เฮาเป็นแม่เหรอ สบายดี <laughs>
เอาแม่ศาสตร์มันมาให้
นี่ นี่ตอนนี้ก็สิเตรียม เตรียมตัวกันลง
แก้ยัง แก้เครื่องเลยวะ
แก้เครื่องเด้ นี่ทุกคน บรรยากาศตอนนี้เนาะเฮาก็สิพากันนั่งท้ายกระบะเนาะทุกคน นี่ เพราะว่าเครื่องเต็มเนาะข้างในกับคนเต็มแล้วเฮาสิพากันนั่งอยู่นอกนี่เนาะ นี่ไป อันนี้ก็คือที่พากันกลับลองสารหมดนี่เนาะ ก็สิมีอยู่ทางหมดประมาณนี้ เพราะว่าเพิ่นมาแต่บ้านสี่คนเนาะแล้วมาบวกกับเฮาอยู่นี่ห้าคนเนาะทุกคนก็เป็นเก้าคนเนาะที่จะกลับนำกันในมื้อนี้
สาวๆเพิ่นก็ขึ้นรถแล้วเนาะ ว้าทุกคนมีอันมุงให้พร้อม <laughs> คิดสภาพตอนกลับเหือนเลยบ่ได้เลย ขึ้นขึ้นขึ้น
ลองแต่งก็ได้ อันนี้เจ้าของไฟมันขึ้นง่ายเลย
ของเฮา
ทิมใช่ไหม
<laughs> อย่าว่าซันเด
ไปไปบุไปบ่
บ่บ่ไปบ่ไป
อ่าโอเคยอมแพ้คะแนนเดียวก็เอาชีวิตรอดไปก่อน อันนี้คือสภาพตอนไป
เป็นจังใดเป็นจังใดสภาพตอนไปเนาะถามความรู้สึกก่อนเป็นจังได โอ้โหซิวๆมาสินะซิวๆ
เออซิวๆยังยังพันหอดตอนนั้นอยู่พันหอดจุด
<laughs> เออเออ เป็นจังไดสาวกาสาวอย่างก็อ่าโอ้ย
เก้าโมงเก้าโมง
เกา
เก้าโมง
เกาโมง
อันนี้อันนี้ตัว
เกาโมงอ่ะแบบเกาเกาผมละโมงเห็นปะ
แม่นเก้าโมงเก้าเก้าโมงอะนะแต่ว่ามันเป็นเก้าโมง
โอ้ โอ้เกาโมงสาวเกาโมงเนาะเป็นจังไดความรู้สึก
เอ่อสบาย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 
สบายสบาย อัน
ยังวันจึง
เอออันนี้เป็นครั้งแรกของสาวเกาโมงเนาะที่จะได้ไปล่องสารเนาะทุกคนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้อ่านไปฮอตล่องสารจะถามความรู้สึกอีกครั้งหนึ่ง
ยังวันวันเจอทางคนกินบ้านเฮาจื้อ
เออเออ ทางทางบ้านทางมันเป็นทางที่แบบ อันปูทางยางไปเลยของกีดเออ
คอนกรีต ปูทางยางสลวยไปเลย
เอออันนี้ก็คือสาวกาเนาะทุกคน อันสาวกาก็เป็น ครั้งแรกคือกันเนาะที่จะไปล่องสารเนาะทุกคน
ครั้งแรกบ่
ครั้งแรกบ่
บ่ปันใดตอนน้อย
อ้าว
เคยไปอยู่
อ๋อเคยไปตอนน้อยเนาะ
ไปไปไกลล่องซันเลย
ไป
อ่า
อ๋อ
ไปแต่ไปบ้านใด
ไกลล่องสาร
โอ้
โอ้
ไปไกลหั่น
เกี่ยวกันเล่นบ่
ทางไปบ้าน
อันนี้ยังซิวๆอยู่สภาพแบบนี้ยังซิวๆหาก็ออก
ยังชิวๆยังชิวๆ
ซิวๆเออซิวๆ ไปฮอดสาย
ซิวๆวะ
ซิวๆซำนี้นะพุ่นแหละ
เออ
ใกล้สิฮอดอันเดว่าบ้านไห้พุ่นแหละถ้าอันบ้านไห้บ้านพาวพุ่นแหละโอ้บ่แล้วแหละขอห้องยักกลับบัดมาคือเก่าเลย
เดี๋ยวนี้พัสโลแต่เล็บมือได้ทุกคน
เออ ได้ชีวิตใหม่
ซิวๆตอนนี้ยังบ่เมารถกันเล่นเกมอยู่
เออ เออ
แต่ว่าก็เก็บตัว
โอ้ยยอมเด้อถ้าถ้าขับรถขี่รถจะสิละลิ้นโทรศัพท์ไปพร้อมนี่
ดูได้
เมา เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะรถติดหลายหลาย
ตอนนี้คนกำลังเลิกเรียก
เออ ประมาณตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสิเข้าห้าโมงเนาะ เป็นเวลาที่เพิ่นกำลังเลิกการเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์รถกันเลยหลายๆเด้
หลังจากที่ขี่มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะทุกคน
ว่าทันได้ฮอดครึ่งทาง
โอ้ ยังบ่ทันได้ฮอดเครื่องทางเนาะเฮาก็สิพากันมากินส้มนี่ ซึ่ง
ครับ
นี่เนาะเฮาก็ปอกมักม่วงแล้วก็แต่งแก้วมาจบดีเนาะทุกคนโอ้โหเกี่ยมพร้อมเลยนะฮู้ว่าสิเมารถนะ <laughs> ซิวๆตอนนี้นะยังซิวๆ
เครื่องทางแล้วเพิ่นว่ารู้สึกเมารถแล้วเพิ่นว่า
ครึ่งทางละครึ่งทางก็เตรียมแล้วเลย
มันปลดปลดแผงภาษาก็ว่ารู้สึกว่าเมารถ นอเด้อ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  จะจำหลายเดี๋ยวมันเพชรเด้อ
<laughs> ทุกคนนะ
ที่เบิ่งก็จะน้ำแก้วตัวเองเนี่ยขี้มือตัวเองนี่ ขี้มือนี่นะ
ขี้มือล้วนๆ เฮ็ดเองกินเองขี้มือ
อืม
เป็นจังเด้อ
เพชรขึ้นดังเลย อ๋อ นี่แหละ แต่อีแต่มันผสม
แซ่บ แซ่บแต่ว่ามา
นั่ง นั่งรถน่ะคันเรากินส้มนี่โอเคเลยแต่ว่ามันผสมมันมันเลย
เออมะม่วงมันเลยเนาะ
เออ
ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะทุกคนนี่ แต่ว่าเราก็บ่ได้ถ่าย เรายังบ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งหลายปานใดเนาะเพราะว่าเรานั่งหลังบ่เห็นหยังเลยเนาะเพราะว่ามันมีกองเครื่องอยู่นี่เนาะทุกคน บางเครื่องอยู่นี่แด้เพราะว่าเพิ่นอันนี้เป็นเครื่องที่เราสิพากันเอาไปเฮ็ดอ่าอยู่งานแต่งเนาะเพิ่นก็ซื้อมาเนาะทุกคนเราก็เฝ้าเครื่องอยู่นอกนี่เนาะนี่ มาเฝ้าเครื่องอยู่นอกเป็นผักมีซีซอนประมาณนี้นะทุกคน
นี่เห็นไหม
โอ้
ทางดีมาก
ทางดีอยู่ทางดีอยู่
โอ้ เนี่ยเขาตา
อืม โอ้ว้าวบ่สุดความ
โอ้เห็นทาง
เบิ่งเส้นทางอะแล้ว <laughs> ปลา หมุนทะเล
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยขนาดว่ายังบ่ได้เข้าบ้านได้นะบอม
เออ
ยังได้ดีนะ
โอ้
โอ้ขี้ฝุ่นไล่ขนาดเลย
เพิ่นเกตเด้เพิ่นเกตเพิ่นสิมาลวดยางเด้ ก็ถือว่าไข่แน่เนาะขี้ฝุ่น
ไหลไข่บอนเด้อ
ขี้ฝุ่นก็ยังไข่ก่อนอัน อัน
ทางเป็นคุ้ม
เป็นคุ้มเออ
อืม โอ้โห ตอนนี้เราก็มาฮอดท่าบกปะไลแล้วเนาะทุกคนก็คือซึ่งเราก็พากันจอด อ่า ซื้ออันอยู่อันกินเนาะเพราะว่าก่อนสิเข้าไปอีกนี่ก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าเนาะทุกคน อืม สองชั่วโมงกว่าก่อนสิเข้าไปฮอดเนาะ แล้วก็จอดผู้ใดอ่าปวดเบาก็สามารถไปเบาได้เพราะว่าเข้าไปนี่แล้วมันมืดแล้วบ่บ่อยากจอดเนาะทุกคนเพราะมันเปรี้ยวอะนะมันบ่มีเฮือนคนแดมันก็เลยเปรี้ยว เปรี้ยวปวดเปรี้ยวตายเขาก็เลยว่าโอ๊ยบ่อยากจอดก็เลยจอดอยู่นี่ซะ
บ่หนาวอ่ะ
บ่เลย
ฮะ
ขับรถว่าไอ้จอดขับรถมือข้างล่างจนตับปีนหมดละ
เป็นหยัง
ตับปีนเลย
เอา
โฟงลงพุ่นเฮาว่าเออคนตุ้ยหน่อยนึงก็ใครได้คนตุ้ยเขาบ่เด่นบัดคนจ้อยคือเฮาตีเด่นฮอดเถิงพุ่น <laughs> ขนาดมาคอยเด้นี่นะขนาดมาไวสิซ้ำเด้อนี่เนาะ
ไอ้ก็ค่อยมาแล้วเนาะ ไว้บัดนี้
ค่อยเลยได้นี่
เออคอยคอย สู้ชีวิตกว่านี้บ่มีอีกแล้วทุกคน
อย่าให้รถคันนี้แซงค่ะรถคันนี้แซงแล้วกินบ่ได้
โอ้สามคันเรียนพุ่นนะ
ไม่ใช่เขาจะต้องให้เราไปก่อน
ญี่ปุ่นไม่เป็นไร
จะต้องให้เราไปก่อน
คุณคิดอุ้ย
เดี๋ยวนะ
เอา
อุ้ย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  อุ้ยบึ้งอยากเลงละ อยากเลงละเลงมึงแม่นรถอันนี้น่ะ
ปล่อยให้ไปซะซะ
ไปซะเยอะ ปัจจุบันนี้ค่ะ
โอ้ขี้ฝุ่น
รถข้างล่างไม่เห็นยังเลย
อืมข้างหน้านี่ก่อนเหรอแม่
อาเชื่อจะเชื่อ
อืมเข้าดัง
Oh my god Oh my god
นี่แหละ นี่แหละคือประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งต้องเจอให้ได้
นี่คือ หมอก
ไม่ไม่เห็นทางเลย
หมอกแดง หมอกแดงหาเข้าประเทศลาวเรา
โอ้ยเขาหดปาก เบาได้ก็ไม่ได้นะพี่น้อง โอ้แซงอีกคันนึงแล้ว
มึงจะพาเขา ไปหลังมึง
แซงอีกคันนึงแล้ว
เออเป็นหลักเนาะ
มาติโตโอโอแค่เขาเจ้าไปซะแต่ย่านที่บอก
อืม
ฟ้าวพุ่นเนาะมึงแม่มึงฟ้าวสะอ่อนความฟ้าว
ฟ้าวแท้ฟ้าวว่ะ
เฮาก็หากันไต่ไฟเบิ่งกี่ฝุ่นเนาะ
มึงแต่ละคนตอนนี้ <laughs> บ่เห็นหน้าบ่เห็นตาโอ้ย
เออโอ๊ย
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคนเฮามาฮอดแล้วเพิ่นก็มาโตนเอาเนาะมาโตนรับเอาเครื่องเนาะ <laughs> นี่ อันนี้ก็คือเป็นญาติพี่น้องที่มารับเอาเครื่องที่อ่ะเฮาซื้อมามื้อนี้เนาะแล้วก็เพิ่นก็สิเอาไปแต่งอยู่แต่งกินเนาะทุกคน
เป็นจังไดสาว
เป็นจังไดสาวๆซิวๆติยังซิวๆอยู่ติเออยังตอนกลับอยู่
ๆยังบ่ลาติ
<laughs> ซิวๆตอนกลับ
ชีวิตจริงไม่เหมือนในละคร
<laughs> มึงแต่ละคนเส้นทางโหดหายเลยทุกคน แบบโหดอีหลีนะเขาเจ้าก็อยากแซงเฮาจังซี่นะมันแบบกลางคืนแล้วรถบ่ค่อยมีนะเพราะว่าทรงผม
เส้นผมนี่นะปานอันเส้นริ้ว
กลางคืนนะ มาเบิ่งอันนี้
ริ้วอันอีหยังอัน
<laughs> เบิ่งอันนี้
ริ้วไม่คู่
<laughs> บ้านอันเขาเจ้าฮะมันกลางคืนนี่รถบ่ค่อยหลายแล้วเขาเจ้าอยากแซงเฮาเบิ่งแซงเฮ็ดแซงว่าแล้วขี้ฝุ่นน่ะนะมุนกุ๊บเลยปะ โหดหาย
สีขาวกลายเป็นสีแลได้ไง
นี่เนาะทุกคนเฮาก็มาฮอดไปที่เรียบร้อยแล้ว
นี่ก็เป็นฮอดเหือนเจ้าเจ้าบ่าวเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาแม่นฮอดเฮือนอันพี่น้องเลยเนาะที่สิเฮ็ดดองเนี่ยทุกคน นี่ก็เป็นเวลาอ่าเก้าโมงครึ่งเนาะหรือว่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงครึ่งนั่นเองเนาะทุกคน
ใช้ระยะเวลาการเดินทางมื้อนี้คือสี่ชั่วโมงเนาะปกติห้าชั่วโมง
สี่ชั่วโมงอันนี้รถส่วนตัว รถส่วนตัวค่ะว่ารถอ่าเฮาจ้างรถมาเพิ่นน่ะหกชั่วโมงเพิ่นจอดหยุดจอดหยุดอยู่เด้อันนี้ค่ะรถส่วนตัวแล้วก็คนบ่ค่อยหลาย
รู้สึกว่าทางก็มีบ่อนดีและบ่อนบ่ดีเลยเนาะก็เอาไขบ่อนดีแล้วนี่
แม่นทาง ทางเข้ามาในทางเข้ามาในนี่ไฮสุดเลย ก็คือทางอันที่อันน้องอยู่ว่าโอ้ทางดีแบบมื้อนี้นะทุกคนมาตอนนั้นนะเพิ่นกำลังเกตนะอันนั้นดีหมดแล้วเนาะทุกคน แล้วกายมาพี่แหละใกล้ๆสิฮอดอันกายบ้านพร้าวมาเนาะประมาณนั้นแหละโอ้ทางแล้วพี่น้อง กับทางเข้ามาบ้านนะเฮงไฮเนาะตอนนี้เราก็สิกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
บ่กินกับนั้น
มาเดี๋ยวเราสิกินข้าวแลงก่อนเนาะนี่ก็คือเป็นเวลาเก้าโมงหาก็กินข้าวแลง
กินเลยแหละเข้ามาเบิ่งพี่ได้ไหมเข้าในเบิ่งเข้าในนี่เป็นลูกเลย
ก็สิมีลาบ ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวกินน้ำอ่าแต่ก็ยังบ่ทันอิ่มเนาะน้องอมเนาะแล้วเราสิไปกินข้าวกินอยู่นำพ่อกับแม่เนาะซึ่งพ่อกับแม่หันรอท่าเราอยู่เฮือนแล้วเนาะทุกคน
แม่น แม่นเพราะว่า
อันนี้ก็คือหลานมารับน้องแฝดเนาะทุกคนเราก็สิต่อรถไปอีกเนาะทุกคน
เอ้ยน้อยเอ้ยน้อยมารับเนาะเพราะว่ามันเลิกแล้วทุกคนพ่อรถพ่อบ่มีไฟตารถ
แม่นเอ้ยน้อย เอาน้องบอม เออรถ
ก็เลยหาเอ้ยน้อยไปส่ง
รถซาเล้ง ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอพ่อกับแม่กันเนาะเพิ่นสิดีใจบ่เนาะคือลูกสาวมาเซอร์ไพรส์แบบค่ำเลยเนาะมืดปิกเลยก่อนสิฮอดก็ได้โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่งานเด้อเนาะมีอาบ๊ายบายเด้อ
อืม
สวัสดีว่าแม่ มีอาเคยเอ็ดก็เด้มีคลิปหนึงมีอาเคยเอ็ดทนะตอนน้อยๆเยอะมาแล้วว่าอายเป็นอย่างนี้ โอ้ พอกี้นี่ยิ้มไปเวินอยู่เพิ่นว่าเพิ่นได้กันขโมยแล้วทุกคน เอากันขโมยมาใส่เหือนครัวหน้าต่างแบบนี้เนาะ นี่ ตอนนี้เราก็ฮอดเหือนไปที่เหียบห้อยละซึ่งเราเอามาเอากันขโมยมาซื้อหั่นนะเอากันขโมยมาอ่าซื้อกันผู้บ่าวไว้เนาะทุกคนอย่างน้อยอันพ่อกับแม่บ่อยู่ละ ผู้บ่าวขึ้นมาแล้วจะมาคุบเอาน้องบอมพ่อก็เลยว่าซื้อกันขโมยไว้ มาทุกคนมากินข้าวกันอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็คือซุปผักงาควายเนาะทุกคนนี่
บอย
<laughs> ซุปผักซุปผักควาย ซุปผักงาควายเนาะว่าอาหารสันเลิศเนาะทุกคนกลับมาแล้วกินซุปผักแบบนี้
เจ็บท้องมันจะกินแก้วอยู่ รถทองจะเศร้าหน่อย
ป่านนี้ยังบุไปซื้อน้ำกลัวว่าเจ็บท้องถกท้องเอ้ยน้อยนี่
ท้อง
อืม
เมื่อคืนเลยเป็นไข้
ตั้งแต่เมื่อคืนคุณ
กินนะวะ
แล้ว
นี่ปลาคุณ
อย่างเลยเนาะ
ยาดีทอง
อย่าดีทอกท้อง
สามสามอย่างเลยนะ
อืม กินยา
บดี
ป้าก็ยังเศร้า
หนามาไม่รู้
เพิ่นกินแล้วก็ยังไปไปฮับอันนาก็ยังทอกท้องอีกว่าซั่นโอ้หาละสะอ่อน
น้ำหนักลง สองโลเจ็ดสิบสองเจ็ด
บ่ต้องอดข้าวบัดนี้นะ <laughs> หมดยามสิลงมา
หรือว่ามันหัวอีดุงมันจะใหม่
แล้วรอดิเด้อทุกคนตอนนี้
หักส่ง พุท
เหมือนเป็นที่เงียบห้อยเด้อ เป็นยังเด้อลูกสาวมาให้ มืออื่นมืออื่นมีข้องมาให้พ่อกับแม่นะทุกคนให้พ่อกับแม่แกะนะมีกล้องมาให้พ่อกับแม่แกะ
เสียจางเสียเบาแล้ว
ต้องปริศนา
เออมืออื่นตัวเขาพิจารณาคือที่แกะกลางคืนนี่มันค่ำแล้วมันดึกแล้วนะทุกคนมากับฮอดดึกมันก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วมันดึกแห้งนะทุกคนแล้วเขาสิไปแกะมืออื่นเศร้าแล้วเนาะอ่ะ
ประมาณ เจ็ดโมง
ดูเจ็ดโมงเช้าโพด เขาอยากจะไปเลาะ
หรือว่าหกโมง
บางทีเขาจะไปเลาะเก็บพักดูก่อนเนาะทุกคน คือเขามาครั้งนี้นะทุกคนก็แบบมาใช้เวลาประมาณสองมือเนาะมือมือนี้วันศุกร์วันเสาร์
วันอาทิตย์
เขาก็กลับมาทุกคนเพราะว่าเขามาดองแล้วก็มาบึ้งกันเฮือนน้องแฟดแต่เพราะว่าน้องแฟดมันมีแผนธุรกิจละอัน
พันล้าน
พันล้านเนาะทุกคนมันบอกว่า
ธุรกิจพันล้าน
ล้านเอ้ยธุรกิจพันล้านของเราตอนนี้สืบทอดมาฮอดขั้นตอนนี้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นจะไปให้ทุกคนได้บึ้งเนาะว่าไปถึงขั้นตอนใดแล้วก็ธุรกิจพันล้านของเราเมนอย่างเนาะทุกคนโอเคเนาะทุกคนเราก็มาฮอดพ่อกับแม่ไปที่ห้อยเด้อเนาะตอนนี้ก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วไปที่ห้อยแล้วก็สิพากันเตรียมข้าวนอนมื้ออื่นมาแกะเครื่องเนาะทุกคน
พักผ่อนเนาะเพราะว่าเดินทางเหนื่อย
ต้องพักผ่อนก็ตอนนี้คือเดินทางมาสี่ชั่วโมงทุกคนอู้ บึ้งเส้นทางหมดขนาดบึ้งอัน
ตับกับตับกับปอดหันเป็นพันกันอยู่
เฮาเฮาเป็นคนจ้อยเนาะรถดินมาเดินน่ะจับท้ายรถไหนจ้องจ้องอยู่แหละคนมันปีนเลยเข้ามันเป็นคนตุ้ยถ้าตีแต่สงวนอย่างนี้
ปายาตาอนาคตหัน ธุรกิจของแม่พันล้านหันก็จะได้
<laughs> ถ้าถอนไปบ่กินแล้วก็บ่จ่าย <laughs> เอาท้องหิว
โอ้ โดนเติบโดนเติบจังซี่นะ โอเคนะทุกคนคลิปนี้เราก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจังไดก็ขอฝากเป็นกำลังใจทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวน้องแฝดเด้อและเพื่อและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อสิเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแฝดเนาะให้คลิปต่อไปเนาะทุกคน
แม่น แล้วก็ฝากทุกคนรอรับชมคลิปอ่า
ในงานแต่งครั้งนี้เนาะทุกคนงานแต่งของบ่าวลาวกับสาวมุงค่าสินสอดสิเท่าใดเนาะทุกคนเอารอลุ้นกันในมื้ออื่นเนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
แม่น
อ่า